สวัสดีครับ มาดู Honda Jazz นะครับ ปี 2010 นะครับ ตัว V นะครับ Jazz GE 2010 นะครับ ตัว V นะครับ ตัวรองท็อปนะครับ อันนี้เป็น รถ เอกสารเล่มบุคคลนะ ทะเบียนสวยนะครับ ทะเบียน 133 นะครับ แต่เป็นโหมดใหม่นะครับ ทะเบียนเลขจองนะครับ ดูเดี๋ยวครับ สวยมากนะครับคันนี้ สวยไหม เห็นไหมครับ เดี๋ยวให้ดูรอบคันก่อน ทำนี่อาจจะมีรอยข่วนแมวบ้างนะ แต่ดูเลยรถรอบคันเนี้ยสวยมากอะ ทะเบียนเนี่ยครับ133นะครับ สวยนะแล้ว GE ล้อก็ ขอบ15นะ ล้อยางปี24นะครับ ทรงพร้อมซิ่งเลยนะครับคันนี้ ทรงแบบออก กึ่งซิ่งกึ่งหน่อยอันนึง นะครับ จะให้ดูยางนะครับ ครับยางดันหลอบนะครับปี24นะครับเห็นไหมครับ ยางปี24นะครับ4วงเลยนะครับยางนำหลอดปี24 4วงเลยนะครับ นี่ก็ติดฟิล์มมาใหม่เรียบร้อยหมดแล้ว เดี๋ยวเรามาดูภายในนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูห้องเครื่องหน่อยได้ ภายในก็ประมาณนี้เลยครับสวยๆดูห้องเครื่องก่อนนะ ห้องเครื่องก็ ยังใหม่ๆอยู่นะ เครื่องยัง ดีๆเลยนะครับ เนี่ย ไม่เคยโดนชนแน่นอนเห็นไหมครับ เพจหน้าเดิมอยู่เลยนะครับ เพจหน้าเดิมเห็นไหมครับ เนี่ยฝากระโปรงเนี่ย ฝากระโปรงเนี่ยเห็นไหมครับฝากระโปรงก็ยังเดิมอยู่นะครับ นะครับ สวยๆเลยครับนี่ครับ เนี่ยดูครับ เนี่ย ดูคมสวยอยู่เลยนะครับฝากระโปรงเดิมเลยนะครับจากโรงงาน เนี่ย ไม่เคยขันด้วยนะเห็นนะครับ เนี่ย นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตปิดก่อนนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู หลัง ข้างหลังนะครับคันนี้น้ำมันล้วนนะครับไม่เคยติดแก๊สมาก่อน รถน้ำมันล้วนนะครับเนี่ย ห้อง เนี่ยผมให้ดูนะครับ เก่งเขาจะดูที่ตรงนี้ว่าเจาะรูไม่เจาะรูนะครับนี่ครับ ใสๆเลยรถน้ำมันล้วนครับไม่เคยแก๊ส เนี่ย ให้ดู เดิมเลยนะครับไม่เคยชนเลยนะ เนี่ย เดิมๆอยู่เลยนะ ครับ เห็นเม็ดอาร์คนะครับ ใครได้เป็นเจ้าของนี่ถือว่าผมอันนี้ผมติดฟิล์มมาใหม่นะครับ ที่เราจะถามว่าเอาอันนี้จะอะไรชู่ ใส่ไว้ทำไมก็คือติดฟิล์มมาใหม่ไหมครับ เนี่ยฝา เห็นไหม เนี่ยอาร์คเดิมอยู่ครบเลยนะครับ เนี่ย ไม่เคยโดนมาแน่นอนคันนี้ รับประกันเลย หลังคาก็ยังสวยนะหลังคาดูครับ หลังคาเห็นไหมครับ จะ GE นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต ถ่ายในรถก่อนนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูเล่มก่อนนะครับ เล่ม ปี 2010 นะครับเนี่ยครับ Jazz GE ปี 2010 ภาษี 69 นะครับนี่เห็นไหมภาษี 69 นะครับ สารครบโอนภาษี69เป็นเล่มเอกสารบุคคลนะครับ เลขไมล์ก็จะวิ่งอยู่ประมาณ 240,000 นะครับ รถก็ปกตินะครับแอร์เย็นเพลงเพราะเนี่ยครับ เกียร์ออโต้นะครับเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ฟัง เนี่ยขับดีมากคันนี้ ฟิล์มก็ติดมาใหม่เลยนะครับเพิ่งจะติดมาเมื่อวันก่อนนะครับก็ขออนุญาตที่ยังไม่เอานี่ออกนะครับกระดาษชู่ปล่อยไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวต้อง อีกสัก 2-3 วันเนี่ยจะเอาออกได้นะครับ แอร์เย็นเพลงเพราะปกติเลยครับคันนี้ ใครได้เป็นเจ้าของนี่ถือว่าคุ้มมากเลยนะ ก็ข้างตรงข้างนี้ผม ก็เดิมนะผมขออนุญาตไม่เปิดนะครับ แต่ว่าใครสนใจหรือว่าชอบก็มาดูรถตัวจริงได้เลยครับ รถอยู่กทมห้วยขวางนะครับผมขออนุญาตก่อนนะครับ Jazz GE ปี 2010 นะครับ ครับ ใช้ก็สอบถามได้นะครับขับดีครับรถคันนี้สวยงามมากๆเลยโอเคครับ